สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Proud Channel วันนี้พบกับ Proud Channel อีกครั้ง พราวจะมาเล่านิทานภาษาอังกฤษสนุกๆให้ฟังนะคะ นิทานที่พราวจะนำมาเล่าในวันนี้ พราวนำมาจากเว็บไซต์ edu first school dot com
Wow.
ที่เว็บนี้เนี่ยจะมีนิทานภาษาอังกฤษมากมายให้อ่านฟรีๆ พร้อมกับคำศัพท์น่ารู้อีกมากมาย เผื่อใครที่ไม่ได้เข้าไปอ่านก็มาฟังพราวเล่าในวันนี้กันก่อนนะคะ พราวจะเล่าเป็นภาษาอังกฤษสลับกับแปลเป็นภาษาไทยนะคะ นิทานในวันนี้เป็นนิทานอีสปเรื่อง แม่ปูกับลูกปู The Mother Crab and Her Son. One day, a mother crab asked her son, "Why do you walk in a crooked line, my child? You should walk in a straight line." วันหนึ่ง แม่ปูถามลูกปูว่า ทำไมลูกถึงเดินเบี้ยวอย่างนั้นล่ะจ๊ะลูก หนูควรที่จะเดินตรงๆนะ The young crab replied, "So show me, mother, and I will follow." ลูกปูตอบว่า ถ้าอย่างนั้น แม่ก็ทำให้ผมดูสิครับ แล้วผมจะทำตาม The mother failed to do what she asked her son and never spoke of it again. แม่ปูไม่สามารถทำตามที่ลูกปูบอกให้ทำได้ หลังจากนั้นเธอก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย The moral of this story is example is more powerful than precept. การทำให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ผลดีกว่าการสั่งสอนเพียงอย่างเดียว
Wow.
คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ในวันนี้คือ crab แปลว่า ปู เป็นคำนามนะคะ crooked แปลว่า เบี้ยว เป็นคำ adjective นะคะ straight แปลว่า ตรง เป็นคำ adjective เหมือนกันค่ะ สามคำนี้อยู่ในประโยคนี้นะคะ One day, a mother crab asked her son, "Why do you walk in a crooked line, my child? You should walk in a straight line." Follow แปลว่าทำตาม เป็น verb นะคะ คำศัพท์คำนี้อยู่ในประโยคนี้นะคะ The young child replied, "So show me, mother, and I will follow." Example แปลว่าตัวอย่าง เป็นคำนามนะคะ Precept แปลว่าการสั่งสอน เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ คำศัพท์สองคำนี้อยู่ในประโยคนี้นะคะ Example is more powerful than precept.
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนิทานที่พราวนำมาเล่าในวันนี้ พราวหวังว่าทุกคนคงจะสนุกได้ข้อคิด และได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันนะคะ ยังมีนิทานอีกมากมาย พราวจะนำมาฝากในคลิปต่อๆไป จำไว้เลยนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องรู้จักคำศัพท์เยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้พราวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย